การที่เราไม่ได้สมหวังในเรื่องของความรัก ไม่ใช่ดวงอาภัพรัก แต่มันคือการเลือกของเราหรือเปล่า นี่คือคำถามของนักศึกษาคนหนึ่งนะคะ ที่มาถามอุหลังจากที่จบคลาสของอุที่มหาลัยนะคะ เด็กคนนี้เขามาถามอุค่ะว่า อาจารย์ทำไมผมถึงผิดหวังเรื่องของความรักตลอดเลย ดวงของผมเนี่ยเป็นดวงอาภัพรักอาภัพคู่หรือเปล่า ผมสำเร็จในเรื่องของธุรกิจที่บ้าน เรื่องของการเงิน เรื่องของชีวิตผมไม่เคยมีอะไรที่ผมทำไม่สำเร็จ มีเรื่องเดียวที่ผมทำไม่สำเร็จคือเรื่องของความรัก ดวงของผม เป็นดวงไร้คู่หรือเปล่า ดวงอาภัพรักหรือเปล่า อู้ฟังอย่างนั้นอู้ก็ มีการเปิดไพ่ดูค่ะ เขาอะ ชอบคนคนหนึ่ง คุยมายังไม่ได้มีสถานะ เพราะเหมือนกับคนนั้นน่ะเขายังติดพันกับเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆ คือยังเลิกไม่ขาด ยังจบกันไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ย คือดูเสร็จแล้วก็ดูนิสัยของเขา อูต้องบอกเลยนะคะ เวลาที่อูดูดวงอ่ะ อูไม่ได้ดูดวงแค่แบบใช้ไพ่อย่างเดียว อูดูนิสัยของผู้ที่ดูประกอบกันด้วย เพื่อวิเคราะห์ว่าสุดท้ายแล้วปมในตัวเขามันคืออะไร มันมีผลอะไรกับชีวิตของเขาในเวลานี้ ซึ่งสิ่งที่อูเห็นก็คือ นักศึกษาท่านเนี้ย เขาเป็นคนที่ มีความทะเยอทะยาน ชีวิตของเขาเนี่ย เป็นชีวิตของลูกชายคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของกิจการ ดังนั้นเนี่ยที่บ้านเขาก็จะปลูกฝังในเรื่องของการทำธุรกิจ การทำอะไรที่มันมีความแบบตื่นเต้นท้าทาย หรือว่าเขาเจอชีวิตอะไรในแบบที่แบบ ตื่นเต้นท้าทายทะเยอทะยานอะมาตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นแล้วอะแล้วอีกอย่างหนึ่งอะเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างดีด้วย ดังนั้นเรื่องของการงานการเงินอะไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วทำไมเขาถึงไม่ได้มีความสำเร็จในเรื่องของความรัก เพราะเขาอะ ชอบความสัมพันธ์ที่มัน toxic ไงคะ เอ้าทำไมมันเป็นอย่างนั้น เพราะความสัมพันธ์ toxic มันมีความน่าตื่นเต้นในนั้นไง อะไรที่มันเป็นไปไม่ค่อยได้ ความสัมพันธ์ที่มันต้องมีความตื่นเต้นนิดนึงอ่ะ มันจะทำให้เขารู้สึกดีกับสิ่งนั้น คนที่มีความทะเยอทะยานอาจจะเป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง เป็นคนที่แบบมีความมุ่งมั่นในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ มักจะตกม้าตายเรื่องของความรัก เพราะ เอาไปใช้เรื่องทะเยอทะยานกับเรื่องของการงานการเงินและชีวิตด้านอื่นได้ แต่เรื่องของความรัก มันเป็นเรื่องของความเหมาะสมมันเป็นเรื่องของความพอดี เมื่อเราอยู่ในจุดของการพยายามมากๆมักจะไม่ค่อยได้ในความรักสิ่งนั้นน่ะ แต่ความรักที่ดีคือมันต้องไม่ต้องพยายามขนาดนั้นเพราะมันคือความเหมาะสม ดังนั้นน่ะเมื่อความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยเป็นไปได้หรือเขาจะต้องใช้ความพยายามกว่าจะได้การตอบรับที่ดีนิดนึงนิดนึงมันเหมือนหล่อเลี้ยงเขาอะเขาถึงได้ติดอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้ไงคะ แล้วอูก็เลยถามว่าคือตอนแรกอะเขาก็จะคิดว่าอ๋อเพราะเขามีสเปคที่สูงเกินไปหรือเปล่าเขาถึงได้ไม่ลงหลักปักฐานกับใครหรือว่าไม่ได้ชอบใครอูก็เลยบอกว่าเปล่าเลย เธออะเคยเจอคนที่ ตรงสเปคเธอ แต่พอมันง่ายเกินไปหรือคนคนนั้นมีใจให้เธอเธอก็ไม่ชอบเขาใช่ไหม เด็กคนนั้นก็จะแบบงงว่าอ้าวทำไมอูรู้ ก็เพราะนิสัยของเขานั่นแหละ อย่างที่บอกเขามีนิสัยที่ค่อนข้างทะเยอทะยานเขาสำเร็จในหลายๆเรื่องในชีวิตดังนั้นความสัมพันธ์บางอย่างที่มันง่ายจนเกินไปมันไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องลงทุนมันก็จะรู้สึกไม่ตื่นเต้น เมื่อไม่ตื่นเต้นมันก็เฉยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกให้ค่ากับความสัมพันธ์นั้นในขณะเดียวกันความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ คนที่เขาชอบหรือรู้สึกดีอาจจะไม่ได้ตรงสเปคเขาเต็มร้อยแต่มันมีหลายๆอย่างที่ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นหรือคนคนนั้นไม่ได้ใส่ใจกับเขามากเกินไปไม่ได้ใส่ใจกับเขาขนาดนั้นน่ะ เขาต้องใช้ความพยายามมันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เขา เอาตัวลงไปและดึงขึ้นมาไม่ได้กลายเป็นความสัมพันธ์ toxic ที่เขาเสพติด ดังนั้น ใครก็ตามที่มองว่าตัวเองอะ โชคร้ายเรื่องความรัก ไม่มีโชคเรื่องความรัก กลับมาถามตัวเองก่อนค่ะ ว่า ตัวเราหรือเปล่า ที่เป็นคนเลือกสิ่งนี้จากปมบางอย่างในใจของเรา อย่ามัวแต่โทษโชคชะตาเลยค่ะเราต้องชัดเจนกับตัวเองว่าเราเป็นยังไง ถ้าเรารู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นยังไง เราเลือกสิ่งนี้เพราะอะไร เราจะเข้าใจตัวเองและเราจะถอยออกมาจากสิ่งนั้นได้ อย่าลืมนะคะ สิ่งใดที่ทำบ่อยๆมันจะกลายเป็นความเคยชิน ความเคยชินจะกลายเป็นนิสัย และนิสัยจะกลายเป็นโชคชะตา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นจากตัวเราหากเราเคยชินกับความสัมพันธ์ toxic เราก็จะเชื่อว่าความสัมพันธ์ toxic มันคือความเคยชินของชีวิตเรามันคือสิ่งที่เราจะต้องมีหรือมันจะต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องอยู่กับมันแล้วเราจะมีความสุข สุดท้าย คนที่เลือกโชคชะตา มันไม่ใช่ใครอื่นมันคือตัวเรานั่นเองค่ะ